มาส่งงานครับ อันนี้ก็เป็นงานเกรดซีอีกคันหนึ่งนะครับ เกรดซี ซอโซ่ ซอโซ่ สระอี อ่านว่าซีเด้อครับ อันนี้ ความสวยงามก็ประมาณนี้เลยครับนี่ เป็น 2K เต็มระบบครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถึงจะเป็นงานเกรดซีก็งามอยู่ดอก บ่ว่าบ่งามเลย นี่หมู่เจ้าก็เบิ่งเอาว่างามบ่ซั่นนะครับ อันนี้เป็นเกรดซี ซี ซอโซ่ ซอโซ่ สระอี กระบะรุ่นจั่งซี้ก็เริ่มต้นอยู่หมื่นปลายๆเด้อครับเด้อ หมื่นกว่าบาทครับ เริ่มต้นอยู่หมื่นปลายๆ ถ้างานมื้อเดียวแล้ว รุ่นนี้ก็สิเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่น 14,000 15,000 แล้วแต่สภาพรถ แบบงานบังคับมื้อเดียวแล้ว แต่ถ้างานเกรดซีก็สิอยู่ประมาณ 19,000 ประมาณนี้แหละ แล้วแต่สภาพรถเด้อ บ่รวมเคาะตัดปะปูเด้อ ราคาที่ผมแจ้งไปนะ แต่ว่าของนี่ได้ 2K ทินเนอร์เป็นทินเนอร์นกแก้วเด้อครับเด้อ สีพื้นระบบแห้งช้าเด้ ที่บอกให้ ทินเนอร์ระบบแห้งช้าเลย เนื้อสีหยังก็โอเคอยู่ เห็นบ่ แลกเกอร์กับระบบแห้งช้า สวยฉ่ำ เหลี่ยมม่องๆ